ตัวปฏิจจสมุปปนธรรมก็คือ แตกออกมาเป็นอิทัปปัจจยตาใช่ไหม อันนี้บอกลอยๆเนี่ยธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุแล้วอะไรล่ะ อะไรก็คือนี้มีนี้มีนี้เกิดนี้เกิด ก็ถามอีกแล้วนี้คืออะไร ก็ยะทิทัง ได้แก่ ใช่ไหม อวิชชาปัจจยาสังขารา อวิชชา ปัจจยาคือเหตุแปลว่าเหตุเนี่ยต้องแปลให้ถูกอีกนะ ปัจจัยไม่ใช่แปลว่าผลนะ นี้เหตุอันนี้ อวิชชาปัจจยาสังขารา อวิชชาเป็นเหตุของสังขาร ดังนั้นอวิชชาจึงเป็นธรรมอันเป็นเหตุและ สังขารทั้งหลายเป็นธรรมที่เกิดมาจากเหตุ ธรรมอันเป็นเหตุ นะ อันนี้ธรรมที่เกิดจากเหตุ อันนี้มาก่อนอันนี้ ตามมา ดังนั้นตัวแรก ก็มีชื่อเรียกของมันคือธรรมอันเป็นเหตุ ตัวที่สองแปลว่าธรรมที่เกิดมาจากเหตุ คือล็อกเลยว่าเกิดมาจากเหตุคืออันนี้ มาจากอันอื่นไม่ได้ ซึ่งมันจะมีประโยชน์ในหลายข้อธรรมเช่นว่า กรรมเนี่ยเกิดจากผัสสะ หรือผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรม ดังนั้นผัสสะเนี่ย จะมาจากเหตุอื่นไม่ได้ นะหรือกรรมจะมาจากเหตุอื่นไม่ได้ กรรมต้องมาจากผัสสะ ผัสสะกระทบ กิริยาที่รู้แจ้งกระทบปั๊บเกิดการรับรู้กรรมมีขึ้นแล้ว รับรู้อะไรรับรู้ธาตุ ธาตุไม่ใช่ชีวิตดินของใคร ปุ๊บเนี่ย เข้าใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะหมดเรื่องว่า กรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาล ดินบันดาลอะไรได้ใช่ไหม ดินบันดาลอะไรไม่ได้ ดินบันดาลให้เรามีเราจนเรารวย เราป่วยเจ็บไม่ได้น้ำไฟลมไม่รู้เรื่องมันไม่ใช่ชีวิตมันเป็นธาตุ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธาตุตามธรรมชาติ ไม่มีอะไร เนี่ย ดังนั้นสัมมาทิฏฐิจึงเกิดแก่บุคคลผู้เป็นโสดาบันว่า กรรมไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาลผู้อื่นบันดาล ตนเองและผู้อื่นเกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุ สี่ความเห็นนี้จึงเป็นความเห็นผิดทั้งหมดใช่ไหม เพราะรู้แล้วว่ากรรมคืออะไร ภพคืออะไรชาติคืออะไร ทีนี้คนไม่ได้มาสดับในคำตถาคตตรงนี้ก็ งงไง ใช่ไหมก็นึกเอาเอง นะฟังตามๆกันมาทำตามๆกันมากันไป ไม่มาสดับในคำตถาคตเสร็จเลย มิจฉาทิฏฐิก็เกิดขึ้น